หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มิกกี้จะพามาหาหน่อไม้นะคะ ทีมงานหมอเก่ง Channel รอกินแกงหน่อไม้ได้เลย ตอนนี้คืออยู่ที่สวนมิกกี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงกอหน่อไม้ จะพามาชม ต้นดอกกระเจียวกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นดอกกระเจียวนะคะ สวยเลยค่ะ นี่ต้นนี้ออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือ พันธุ์นี้ก็ได้มาจากคุณหมอเก่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ออกดอกกำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ คือแบบนี้สามารถเก็บไปทานได้เลยนะคะ นี่ สวยงามออกดอกแล้วก็คือเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ดอกจะออกเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วย เก็บดอกกระเจียวไปด้วยนะคะ แล้วก็จะไป หาหน่อไม้กัน นี่ค่ะ นี่คือหน่อไม้ไร่ ภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เราสามารถปลูกได้ด้วยนะคะ อันนี้ที่สวนมิกกี้ก็คือ ปลูกเองนะคะ คือเก็บกินได้ตลอดเพราะว่ามัน อุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่คือหน่อนี้นะคะ เห็นไหมเราจะเอาไปแกงแบบนี้ละค่ะ นี่คือหน่อไม้ไร่ค่ะ หน่อไม้ไร่สำหรับแกงนะคะ นี่เรามากับ วันนี้มี ผู้เชี่ยวชาญด้านการสับหน่อไม้ นี่นะคะ นี่เรากำลังจะสับหน่อไม้กัน นี่ค่ะ นี่
นี่ดอกใหญ่เบ้อเร่อเล
นี่ไง นี่ไง
ย
อวบน่ากินมากเลยค่ะ วันนี้เรามากับยายเลิศนะคะยายเลิศจะมาสับหน่อไม้ให้เรากินกัน ดูนะคะ นี่เลยมาค่ะ นี่กอเดียวเนี่ยเยอะเลยนะคะ สับอันนี้เลยค่ะยายเลิศสับอีก โอ้โห
ในตะกร้าก็มีนะ
โอ้โห
สับแบบ
สับอีก โอ้โห วันนี้เราจะแกงหน่อไม้กันนะคะ ไหนอีกมีอีกอันไหนคะยายเลิศ
นี่ไง
ไหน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  นี่ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ มาดูหน่อนี่ ไหนยาย โอ้โห นี่อีกหน่อหนึ่งนะคะ ดูเราจะสับกันแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดเขาขายกันเขาขายยังไงคะยายเลิศ
ขายเป็นถุง
เขาชั่งไหมเขาชั่งกิโล
ไม่ได้ช่างไม่ได้ช่าง
คือจะกะเอาเลย
ก็เอาเลยใส่ถุงขายไปเลย
ใส่ถุงถ้าประมาณนี้จะกี่บาทคะ
ประมาณ20
20 บาทเอง
ขายถูกๆไม่แกะ
เราต้องแกะให้ไหม คือขายแบบนี้เลยคือลูกค้าจะไปแกะเอง
ขายแบบนี้เลย ใช่
ปอกเปลือกเอง
ใช่
โอ้นี่20 บาทเหรอคะ
ได้เยอะแยะ
โอ้ได้เยอะมากสินค้าธรรมชาติ <laughs> ก็คือนี่ทำเงินได้เลยนะคะสวนมิกกี้โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวดอกกระเจียววันนี้เราจะเก็บไปด้วยนะคะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ อันนี้ด้วยอันนี้ไปด้วยค่ะ นะคะ ได้แล้ว2แบบนี้อีกนะคะ นี่ได้อีก คือกินกับน้ำพริกอร่อยมาก นี่นะคะ ใส่ตะกร้าไว้เลย ว่าไงยาย เดี๋ยวเราจะไปขุดหน่อไม้ ขุดหน่อไม้เพิ่มอีกนะคะยังไม่พอยังไม่พอนี่เป็นกอหน่อไม้ทั้งหมดเลยนะคะ มาเลยมาเลยมาเลยเจอหรือยังยาย
มันขึ้นสูงแล้วนะ
โอ้นี่คืออันนี้คือหน่อไม้ เห็นไหมคะอันนี้เป็นหน่อไม้หวานใช่ไหมยาย นี่คือหน่อไม้หวานแต่ว่ามันจะ ขึ้นยาวมากแล้วเราไม่ได้มาสับมันก็เลยจะ เป็นต่อไปก็จะเป็น สูงสูงเป็นไม้ไผ่สูงสูงขึ้นไปแล้วอันนี้คือ
เป็นลำ
เป็นลำสูงขึ้นไปนะคะ แต่ตรงยอดๆเราก็สามารถเอามากินได้เนาะ
ใช่ไม่ได้
นี่คือหน่อไม้หวาน ก็คือไม่ต้องต้มนานแค่ให้สุกก็กินได้เลยหน่อไม้หวานเนี่ยค่ะนี่หน่อไม้หวานอีกกอหนึ่งนะคะนี่อันนี้ก็คือเราจะเอาไปแกงรวมกันได้กับหน่อไม้ไร่ใช่ไหมยาย
ใช่ ใช่ ค่ะอันนี้
นี่นะคะนี่สวยเลยหน่อไม้หวานนี่อร่อยคือรสชาติมันจะหวานก็เลยเรียกว่าหน่อไม้หวานไม่ขมนะคะไม่ขมเหมือนหน่อไม้แบบ ทั่วไปค่ะ
แล้วใช้ยังไง
นี่ค่ะเดี๋ยวยายเลิศจะมาสับ
นี่ไงนี่ก็
อ่ะ
เนี่ย
นี่ นะคะ เห็นไหมเห็นไหม นี่เลยนี่เลย
มันขึ้นสูงหมดแล้ว
มันขึ้นสูงยาย นี่ข้างล่างนี่ยาย
นี่แหละ
ใช่ใช่อ่ะ สับไปเลย ค่ะ น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับหน่อไม้วันนี้นะคะ หน่อไม้ไร่และหน่อไม้หวานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงกินวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเรามิกกี้จะพามาทำอะไรอีก จะมาพาชม มาพาทำอะไร เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามช่องหมอเก่ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ